เทศบาลนครเกาะสมุย ประชุมสภาเทศบาลสมัยวิสามัญพิจารณางบประมาณเพื่อพัฒนาเกาะสมุย เมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายในห้องประชุมเพชรสมุย เทศบาลนครเกาะสมุย นายจักรินทร์พรหมเกาะ รองประธานสภาเทศบาลนครเกาะสมุย ได้เปิดการประชุมสภาเทศบาลนครเกาะสมุยสมัยสามัญ สมัยที่ สาม ครั้งที่ หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีสมาชิกสภาเทศบาลเข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียง โดยที่ประชุมนายรำเนตรใจกว้าง นายกเทศมนตรีนครเกาะสมุย ได้นำเสนอร่างเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากนั้นได้เสนอยติขออนุมัติโอนเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อตั้งจ่ายเป็นรายการใหม่ แผนงานเคหะและชุมชน งานกำจัดขยะมูลฝอยและสิ่งปฏิกูลในส่วนของงบลงทุน หมวดค่าครุภัณฑ์ประเภทครุภัณฑ์ยานพาหนะและขนส่ง ในส่วนของกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้นายกเทศมนตรีนครเกาะสมุยยังได้เสนอยติให้สมาชิกสภาพิจารณาอนุมัติโอนเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปตั้งจ่ายเป็นรายการใหม่ แผนงานสร้างความเข้มแข็งของชุมชน งานบริหารทั่วไปเกี่ยวกับงบลงทุน หมวดค่าครุภัณฑ์ ประเภทครุภัณฑ์โฆษณาและเผยแพร่ ซึ่งเป็นงบประมาณกองสวัสดิการสังคม นายรำเนตรใจกว้างนายกเทศมนตรีนครเกาะสมุย ได้ขอเสนอยติที่ประชุม อนุมัติใช้จ่ายเงินสะสมในงบลงทุน ค่าที่ดินและสิ่งก่อสร้าง ประเภทค่าก่อสร้างสิ่งสาธารณูปการ โครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก พร้อมระบบระบายน้ำสี่แยกพังบัว ที่ประชุมสมาชิกสภาเทศบาลนครเกาะสมุย ได้ร่วมพิจารณายติที่นายกเทศมนตรีนครเกาะสมุยเสนอ โดยที่ประชุมมีมติเห็นชอบตามยติที่นายกเทศมนตรีนำเสนอ เพื่อการพัฒนาเกาะสมุยให้มีประสิทธิภาพและครอบคลุมพื้นที่ต่อไป
สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์ สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมาน์เทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน